ค่ะ วันนี้นะคะคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ รวมหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์จังหวัดนะคะทีมของสาธารณสุขจังหวัด ทีมของสคบทีมของกรมนนะคะก็มาร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้นะคะเป็นวันเทศกาลวิสาขบูชาเราก็มาดูชุดสังฆทานที่ผู้บริโภคเนี่ยค่ะจะมาจับจ่ายใช้สอยเพื่อไปถวาย ทำบุญในวันพรุ่งนี้นะคะเราก็มารณรงค์แล้วก็มาตรวจดูความพร้อมว่าคุ้มครองในเรื่องของผู้บริโภคมากน้อยแค่ไหนเรามาตรวจแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็ไม่มีปัญหาแล้วก็คุณภาพนะคะก็สามารถจับจ่ายใช้สอยได้เอาไปถวายพระได้อย่างดียิ่งนะคะวันนี้เราได้รับความร่วมมือทุกทุกร้านค้าแล้วก็ห้างสรรพสินค้าโลตัสแห่งนี้ในการที่จะบรรจุสังฆภัณฑ์ด้วยดีนะคะก็ขอเชิญชวนรณรงค์ในการที่ท่านซื้อนะคะก็ขอให้ดูฉลากนะคะให้ให้ดีแล้วก็วันหมดอายุต้องไม่น้อยกว่าหกเดือนหรือถ้าเกิดว่ารู้ว่ามันจะหมดอายุวันไหนก็ขอให้แกะกรอบกันแล้วกันนะคะอันนี้ก็ขอเชิญชวนค่ะ ขอบคุณค่ะ